โอ้โฮทุกคน
ใครเป็นสายบุญฟังทางนี้ค่ะ วันนี้ชิวไปไหนขอชี้เป้าสิบวัดสีสวยทั่วเมืองไทย
เปิดมาหน้าแรกก็ งามแรงเนาะทุกคน
มาให้เพื่อนๆชาวชิวไปไหน
วัดหยังนี่ทุกคน
ได้เดินทางไปสักการะไหว้พระทำบุญกันค่ะ
คือแบบ งามแรงแบบลวดลายแบบ อลังการแรงเนาะทุกคน Hi สบายดี
จะมีวัดไหนบ้าง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตน์ธิดา Channel ทุกคนจ๋า มื้อนี้น้องรัตน์สิพาทุกคนไปชมวัดที่ประเทศไทยเนาะทุกคน ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะทุกคน คือน้องรัตน์เห็นคลิปอ่า คลิปหนึ่งมีอ่าน้องรัตน์ได้ไปเลื่อนเห็นคลิปวัดของประเทศไทยเนาะทุกคน คือแบบผ่านบ่ได้อีหลีเนาะทุกคน คือแบบวัดเขาเจ้าแบบงามแรงเนาะทุกคนแบบสวยงามมากทุกคนแบบอลังการงานสร้างแรงเนาะทุกคน น้องรัตน์สิพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ ก่อนอื่นหมดน้องรัตน์ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นเนาะที่นำคลิปเพิ่นมานำเสนอ หรือว่า reaction ให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะทุกคน จั่งใดน้องรัตน์ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นเนาะ ไปทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ ไปกันเลย
ใครเป็นสายบุญฟังทางนี้ค่ะ วันนี้ชิวไปไหนขอชี้เป้าสิบวัดสีสวยทั่วเมืองไทย มาให้เพื่อนๆชาวชิวไปไหน
โอ้โฮทุกคน
ได้เดินทางไปสักการะไหว้พระทำบุญกันค่ะ
เปิดมาหน้าแรกก็
จะมีวัดไหนบ้างตามมาชมกันเลย
งามแรงเนาะทุกคนวัดหยังนี่ทุกคน คือแบบงามแรงแบบลวดลายแบบ
เริ่มด้วยวัดแรกกับวัดเพลงนนทบุรีค่ะโดยวัดนี้มีโบสถ์สีชมพูทั้งหลังโดดเด่นสะดุดตามากๆ
อลังการแรงเนาะทุกคน แบบ
ซึ่งเดิมทีวัดนี้เป็นวัดร้างที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา
อ่าแต่ละสถานที่แบบ เขาเจ้าอ่า
ถูกทิ้งร้างมาประมาณ
ทำมาแบบออกแบบมาสวยงามแรงเนาะทุกคนสีสันโดดเด่นเนาะทุกคน
สองร้อยกว่าปีต่อมาได้มีการบูรณะใหม่ขึ้นมา ส่วนที่มาของการทาโบสถ์ทั้งหลังเป็นสีชมพูนั้น
ว้าวทุกคน
เพราะเป็นสีประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เลยได้มีการทาสีพระอุโบสถเป็นสีชมพู ใครที่อยากมาถ่ายรูปเช็คอินกับโบสถ์สีชมพูหลังนี้พร้อมกับสักการะพระประธานภายในโบสถ์ก็เดินทางมาได้เลยค่ะ
ว้าวทุกคน พระแก้ว
ที่วัดเพลงจังหวัดนนทบุรี
โอ้โฮทุกคน งามแรงเนาะแต่ละสถานที่แต่ละหม้องแต่ละบ่อนเนาะทุกคน
ยังอยู่ในจังหวัดนนทบุรีกันต่อค่ะ เราจะพาไปชมสถาปัตยกรรมจีนในจังหวัดนนทบุรีกับวัดบรมราชากาญจนาภิเษกหรือวัดเล่งเน่ยยี่สอง
อันนี้คล้ายๆคือวัดจีนเนาะทุกคน คือแบบ ว้าวทุกคน
ภายในวัดตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์จีน
สุดยอดอะ คืองามแรงเนาะทุกคน
ทำให้เหมือนเราหลุดมาในประเทศจีนเลยล่ะค่ะแต่ละมุมของที่นี่บอกเลยว่าประณีตมากๆ
น้องรัฐบ่เคยเห็นอ่าวัดที่ อ่าสวยงามขนาดนี้เนาะทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นรูปแกะสลักมังกรบริเวณบันไดทางขึ้นที่วิจิตรบรรจง แสดงให้เห็นถึงศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าของคนไทยเชื้อสายจีน จากนนทบุรีเดินทางไปต่อยังเมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรากันค่ะ
คือแบบวัดเพิ่นน่ะ งามแรงเนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นอ่า
เราจะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงาม
สีสันโดดเด่นแล้วก็แต่ละสถานที่แบบ
ของโบสถ์สีทองทั้งหลังที่วัดปากน้ำโจ้โล
งามแรงเนาะทุกคนคือแบบลวดลายแบบ
ซึ่งไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในพระอุโบสถก็ล้วนทาด้วยสีทอง
สวยงามนะทุกคน
แม้กระทั่งพัดลมด้านในโบสถ์ยังเป็นสีทองเลยล่ะค่ะซึ่งวัดปากน้ำโจ้โลนั้นเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย
ว้าว วัดอ่าสถานสถานที่นี่วัดเป็นสีทองเนาะทุกคนคือแบบ
ส่วนคำว่าโจ้โล มาจากในอดีตที่ตรงนี้เคยเป็นที่ตั้งของกองทัพพม่า
สวยงามแรงเนาะ สิงโตช้าง
พระเจ้าตากสินมหาราช ท่านได้ใช้อุบายโล้เรือมาตามแม่น้ำบางปะกงเพียงลำพัง
อ้าวทุกคนจ๋า
เพื่อให้ทหารพม่าตายใจ และให้ทหารซุ่มโจมตีจนได้ชัยชนะ พระองค์ได้สร้างเจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์ในชัยชนะครั้งนี้ และได้เรียกวัดแห่งนี้ว่าเจ้าโล แต่ต่อมาเพี้ยนเป็นโจ้โล บวกกับสถานที่ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำบางปะกง จึงเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดปากน้ำโจ้โลนั่นเองค่ะ จากฉะเชิงเทราเดินทางต่อไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นี่มีวัดไทยแต่หน้าตาเป็นโบสถ์คริสต์ นั่นก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
คน
ตั้งอยู่ใกล้กับพระราชวังบางปะอิน ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก
งามแรงเนาะทุกคน
ชนิดราชวรวิหาร ที่สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างขึ้นเพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถสร้างเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมสไตล์กอธิก
สุดยอดเลยทุกคน
เลียนแบบโบสถ์ในศาสนาคริสต์ ภายในประดิษฐานพระพุทธนฤมลทันโมภาส เป็นพระประธาน ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าของพระประธานนั้น เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า ที่ประดับด้วยกระจกสี นอกจากบริเวณพระอุโบสถแล้ว รอบๆอาณาบริเวณของวัดยังมีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ใครที่เข้ามาเยี่ยมชม โปรดอยู่ในอาการสำรวมและแต่งกายสุภาพด้วยนะคะ เดินทางไปตามหาวัดสีสวยกันต่อค่ะ คราวนี้เราจะพาเพื่อนๆไปยังจังหวัดจันทบุรี ที่นี่มีวัดสวยที่ประดับตกแต่งด้วยเซรามิกสีน้ำเงินทั้งหลัง นั่นก็คือวัดปากน้ำแขมหนูตั้งอยู่บริเวณสะพานปากน้ำแขมหนูในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
โอ้โฮ ทุกคน โคตรเจ๋งเลย
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆค่ะ สาเหตุที่โบสถ์หลังนี้ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน ก็เป็นเพราะว่าโบสถ์หลังเดิมนั้นทรุดโทรมลงเพราะเนื่องจากตั้งอยู่ริมทะเล
ว้าวทุกคนวัดนี้วัดหยังทุกคน
จึงมีการรื้อโบสถ์หลังเก่า
คือแบบ วัดปากน้ำ
และสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นมา
แคนู
โดยมีการหาวิธีชะลอไม่ให้โบสถ์หลังใหม่นี้เสื่อมโทรมเร็ว
ว้าว วัด
ทางวัดจึงปิ๊งไอเดียใช้เครื่องเซรามิกเคลือบชั้นปูนพระอุโบสถเพื่อป้องกันการกัดกร่อนของน้ำทะเล
สีสันแบบ อลังการแรงเนาะทุกคนคือแบบ ลวดลาย
ส่วนที่มาของการใช้สีน้ำเงินขาวก็มาจากในสมัยก่อน
ยอด
การทำเครื่องลายครามใช้สองสีนี้เท่านั้นค่ะ ก็เลยใช้เซรามิกสองสีนี้มาประดับประดาตัวโบสถ์เลยออกมาเป็นโบสถ์สีน้ำเงินขาวที่สวยงามประทับใจมากๆ ขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงรายกันค่ะ ซึ่งเรียกว่าที่นี่เป็นดินแดนแห่งศิลปะ เพราะเป็นที่สร้างศิลปินมากมาย อย่างเช่นอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ชาวจังหวัดเชียงรายที่ได้รังสรรค์วัดร่องขุ่น พุทธศิลป์ที่งดงามราวกับสวงสวรรค์ ให้กลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก จากการประดับตกแต่งด้วยลวดลายของวัด ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการวาด การปั้น หรือการใส่ลูกเล่นอย่างกระจกเล็กๆมากมาย ผสานวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างลงตัว และล่าสุดทางวัดร่องขุ่นได้สร้างหอพระพิฆเนศอลังการกับสถาปัตยกรรมสีทองกลางบึงน้ำ พร้อมมีสะพานแขวนสีทองที่นำเข้าสู่ใจกลางของหอ ด้านในมีการจัดแสดงพระพิฆเนศให้ชมมากมายค่ะ ใครที่มาเชียงรายก็ห้ามพลาดมาสัมผัสความสวยงามของวัดร่องขุ่นกันนะคะ จากวัดร่องขุ่นเราจะพาไปชมความสวยงามของวัดสีน้ำเงินเข้มที่สวยตระการตา นั่นก็คือวัดร่องเสือเต้น หรือที่รู้จักกันในชื่อวิหารสีน้ำเงิน ผลงานแห่งศรัทธาของสลานก หรือนายพุทธากาบแก้ว ศิลปินชาวเชียงราย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย โดยวัดแห่งนี้จะใช้เฉดสีเป็นสีน้ำเงินฟ้า ภายในพระอุโบสถมีผลงานจิตรกรรมภาพวาดเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ และตรงกลางมีพระพุทธรัชมงคลบดีตรีโลกนาถ พระประธานสีขาวมุกขนาดหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง หกจุดห้า เมตร ส่วนคำว่าร่องเสือเต้นมาจากอดีตวัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง และในสมัยก่อนไม่มีบ้านคน ชาวบ้านในอดีตมักจะเห็นเสือกระโดดข้ามร่องน้ำไปมา จึงเป็นที่มาของคำว่าร่องเสือเต้น และกลายมาเป็นชื่อเรียกหมู่บ้านร่องเสือเต้น หมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้อีกด้วย ยังอยู่ที่ภาคเหนือกันต่อค่ะ คราวนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปค้นหาวัดสวยที่เมืองสุดน่ารักจังหวัดน่าน ซึ่งในตัวเมืองน่านนั้นล้วนเต็มไปด้วยวัดวาอารามที่สวยงามและเก่าแก่มากมาย ซึ่งวัดที่เราจะพาไปชมความสวยงามนั้น ก็คือวัดศรีพันต้น วัดที่มีวิหารสีทองอร่ามตา เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างโดยพญาพันต้น เจ้าผู้ครองนครน่านแห่งราชวงศ์ภูคา ชื่อวัดตรงกับนามผู้สร้างคือพญาพันต้น ความโดดเด่นของวัดแห่งนี้ คือโบสถ์สีทองและศิลปะปูนปั้นพญานาคเจ็ดเศียรที่เฝ้าบันไดวิหาร โดยเป็นผลงานของสลารงค์หรือนายอนุรักษ์สมศักดิ์ ศิลปินชาวน่านที่ได้รังสรรค์ออกมาได้สวยงาม ราวกับมีชีวิต ภายในวิหารยังมีผลงานจิตรกรรมที่เล่าเรื่องราวพุทธประวัติและการกำเนิดเมืองน่าน โดยเป็นผลงานของศิลปินชาวน่านที่สวยงามทรงคุณค่ามากๆค่ะ จากเมืองเหนือเราขอพาข้ามภาคไปยังภาคอีสานกันค่ะ กับวัดสวยบนเขาในจังหวัดอุดรธานี วัดป่าภูก้อน อีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อไปอุดรธานี ตัววัดตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ พระวิหารหลังคาสีฟ้าที่ตั้งอยู่บนเขา ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี พระนอนที่ทำจากหินอ่อนสีขาว ยาว ยี่สิบ เมตร ออกแบบและแกะสลักองค์พระพุทธไสยาสน์โดยอาจารย์นฤทธิ์รัตนวิมล ในส่วนฐานพระพุทธรูป ซึ่งเป็นภาพปั้นนูนต่ำหล่อทองแดง เรื่องราวของพระมหาปรินิพพานสูตร ออกแบบโดยอาจารย์สมยศคำแสง ทำให้ที่นี่นอกจากจะเป็นศาสนสถานสำหรับปฏิบัติวิปัสสนาของพระภิกษุสงฆ์แล้ว ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพุทธศิลป์ที่สวยงาม และทรงคุณค่า เหมาะกับการมาเยี่ยมชมให้ได้สักครั้ง ปิดท้ายกับวัดสวยในจังหวัดอุบลราชธานี กับวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือที่นิยมเรียกกันว่า วัดภูพร้าว หรือวัดเรืองแสง ที่มาของคำว่าวัดเรืองแสง มาจากด้านหลังโบสถ์แห่งนี้ มีจิตรกรรมต้นกัลปพฤกษ์ที่จะเรืองแสงในยามค่ำคืนค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของคณากรปริญญาปุณโญ ซึ่งผู้ออกแบบได้แรงบันดาลใจมาจากต้นไม้แห่งชีวิตในภาพยนตร์เรื่องอวตาร โดยใช้สารเรืองแสง หรือสารฟลูออเรสเซนต์รอบต้น สำหรับสายถ่ายภาพ แนะนำว่าควรมาในช่วงเดือนมืด เพราะจะทำให้เห็นภาพต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงสวยงาม ท่ามกลางหมู่ดาวที่ส่องประกายบนท้องฟ้า ส่วนตัวโบสถ์นั้นได้ต้นแบบมาจากวัดเชียงทองประเทศลาว ทำเลที่ตั้งอยู่บนเนินสูง สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำโขง วิวฝั่งประเทศลาวได้อย่างสวยงาม และที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยค่ะ
เอาทุกคน วัดวาประเทศไทยคือแบบงามแฮงอลังการแฮงเนาะทุกคน สีสันลวดลายคือเป็นแบบโดดเด่นมีเอกลักษณ์เนาะทุกคนคือแบบสบายหูสบายตาเนาะน้องรัฐ ว้าวแฮงเนาะว่าวัดประเทศไทยเพิ่นสร้างแบบ สวยสดงดงามแฮงเนาะทุกคน น้องรัฐเองยังตะลึงเนาะว่า วัดวาประเทศเพิ่นคือแบบงามอลังการแฮงเนาะทุกคน คือแบบ สวยแบบ งามแฮงทุกคนเอ๋ยน้องรัฐอยาก ครั้งหนึ่งน้องรัฐอยากไปเที่ยวเด้ทุกคน น้องรัฐสิมีโอกาสได้ไปเที่ยวอ่าวัดวาไปเที่ยวอ่าสถานที่ต่างๆของประเทศไทยบ่ทุกคน จั่งใดก็ฝากทุกคนกดติดตามให้น้องแหน่เด้อทุกคนจ๋า เอาสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ให้น้องแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอจบเพียงส่ำนี้เนาะสบายดี บ๊ายบาย